ารขายฮะ ไม่มั่นใจเอากี่กระสอบครับนี่เลย ไม่มั่นใจเอากี่กระสอบฮะ มีกี่ไร่พี่200ไร่ชุดเดียว2ชุดไม่ได้นะครับเพราะอะไรก็พี่ไม่มั่นใจไง ไม่อยากขายด้วย ถูกไหมถูกไหมพี่ นี่ถ้าผมเป็นนักขายนะ น่าจะขายได้ดี ถูกไหมฮะขายความแตกต่างครับ ทำไมต้องขายความแตกต่างเพราะยกชุดให้เลยสมัยก่อนกินกาแฟแก้วละ200ไหนรุ่นผมฮะรุ่นพวกเราฮะรุ่นพวกเรากินกาแฟแก้วละ200ใช่ไหมฮะสตาร์บัคไม่มีนะอเมซอนยังไม่มาต้องกินกาแฟแก้วละ200ครับ ซื้อกาแฟห่อหนึ่งอ่ะ100ซื้อคอฟฟี่เมทอีก70 บาทเนาะ ซื้อน้ำตาล อีกถุงหนึ่ง30 บาทครับ แล้วก็เอาช้อนมาตักกิน เห็นไหมเอามาชงกิน กินทีละแก้วเนาะแก้วละ200อ่ะที่เหลือไม่ได้กินเห็นไหม แต่วันนี้15 บาทเป็นไงฮะ 3 in 1 เห็นไหม 3 in 1 วันนี้ต้องเป็นแบบนี้ฮะ ทำไมต้องทำแบบนี้เพราะต้องการให้ พืชได้รับการแก้ไขในเรื่องของดินก่อนเลยดินเสียใช่ไหมวัดออกมาแล้วมันเสียใช่ไหมถ้าไม่เสียหยุดไม่ต้องซื้อไป ไม่อยากขายพี่ เห็นไหม ดินเสียไหมล่ะ